ไม่ต้องผ่านไทยง่ายกว่า ข้อเสนอใหม่จากรัฐมนตรีลาว เส้นทางรถไฟจีนสิงคโปร์ ถามจีนหรือยัง ข้ามไทยได้หรือ คนไทยมีกำลังซื้อสูง เหม็นไทยสวน ไม่ผ่านดีแล้ว เหมือนถูกหวยทั้งประเทศ วุ่นวาย ทะลักเข้ามา ทั้งสินค้าทั้งคน
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's
สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง หนึ่งร้อยแปด CHANNEL นะครับ วันนี้มาพบกับผมเกี่ยวกับเรื่องราวในอาเซียน วันนี้มาเสนอรถไฟความเร็วสูงจากจีนถึงสิงคโปร์ ตอนนี้ก็สร้างผ่านไปแล้วคือจีนมาถึงลาวมาจอดที่เวียงจันทร์ ของไทยยังเอ้อระเหยลอยลมอยู่ ของมาเลเซียไม่แน่ใจนะครับ วันนี้ก็มีข้อเสนอจากรัฐมนตรีลาว จากคณะท่านสุริดม สุนดารา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาของสปป.ลาว โดยท่านได้เสนอว่าไม่ต้องผ่านไทยง่ายกว่า ข้อเสนอใหม่จากรัฐมนตรีลาว เส้นทางรถไฟจีนสิงคโปร์ วันนี้คือหัวข้อนี้นะครับ ช่องนี้เสนอเรื่องราวน่าสนใจท่านผู้ชม แล้วก็มีคนให้ความสนใจเข้าไปดู หนึ่งจุดห้า แสนวิว และเราจะมาฟังคอมเมนต์ ก็เป็นคอมเมนต์ของคนไทยเจ็บๆแสบๆนั่นเองท่านผู้ชม ก่อนอื่นมาฟังหลักการของเส้นทางนี้ก่อนท่านผู้ชมครับ การพัฒนาเส้นทางรถไฟลาวจีน บทบาทและผลกระทบในภูมิภาค เส้นทางรถไฟลาวจีนเป็นโครงการที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจและสังคม ระหว่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีน โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนา หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง Belt and Road Initiative หรือ bri ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์หลักของจีนในการสร้างเครือข่ายทางคมนาคม และการค้าทั่วเอเชียและภูมิภาคอื่นๆ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างการเชื่อมต่อเศรษฐกิจที่แนบแน่นยิ่งขึ้น ผลลัพธ์และความสำเร็จในระยะเวลา สอง ปีแรก หลังจากเปิดตัวเส้นทางรถไฟลาวจีนในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เส้นทางนี้ได้ให้บริการขนส่งแก่ผู้โดยสารสินค้าในปริมาณที่สูงมาก จากข้อมูล สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการขนส่งผู้โดยสารกว่า สามล้านเจ็ดแสน คน และขนสินค้ารวมกว่า ห้าจุดเก้าเก้า ตัน โดยสินค้าเกือบทั้งหมดที่ขนส่งเป็นการขนส่งข้ามชายแดน ทำให้เส้นทางนี้กลายเป็นเส้นทางทองคำที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ แต่เนื่องจากการก่อสร้างในประเทศไทยล่าช้า และอาจมีปัญหาและอุปสรรคมากมาย ท่ามกลางความล่าช้าและอุปสรรคที่เกิดขึ้น มีข้อเสนอที่น่าสนใจจากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เส้นทางรถไฟที่ผ่านประเทศไทย แต่เป็นขยายเส้นทางมาจากลาว ลงไปยังประเทศกัมพูชา เวียดนาม และต่อไปยังทะเล เพื่อลงไปยังประเทศมาเลเซีย สุดท้ายเข้าสู่สิงคโปร์ ข้อเสนอนี้ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในสื่อสังคมออนไลน์ โดยมีผู้เห็นด้วยและทั้งไม่เห็นด้วย ก็อย่างที่ เอฟ ซี ได้ติดตามนะครับ ตอนนี้เส้นทาง bri เส้นทางนี้ ไทยเราเองเราสร้างด้วยงบประมาณของเราเองนะครับ โดยไม่มีการก่อหนี้หรือว่ายืมเงินจากจีน เนื่องจากไทยมองว่าเส้นทางนี้ประเทศไทยไม่ได้ผลประโยชน์มากนัก เนื่องจากว่าการค้าขายกับจีนนั้น สินค้าจากจีนจะทะลักมาที่ไทย ขนาดยังไม่มีเส้นทางนี้ ไทยค้าขายกับจีนก็ขาดทุนไปแล้ว เจ็ดแสน กว่าล้านบาท คือไทยซื้อสินค้าจากจีนมากกว่าที่จีนจะซื้อสินค้าจากไทย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยจีน ไทยก็จะลงทุนเอง โดยขอให้ทางจีนถ่ายทอดองค์ความรู้ในการก่อสร้างให้กับวิศวกรไทย แต่ข้อสันนิษฐานที่ว่าหากมีการสร้างโดยข้ามประเทศไทย คิดว่าจีนคงคิดหนัก เพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่มีกำลังซื้อสูง ถ้าว่าไปแล้วประเทศในแถบนี้ ประเทศที่มีกำลังซื้อสูงก็จะมีไทย มาเลเซีย และสิงคโปร์ มาดูคอมเมนต์นะครับว่ามีใครคิดอะไรบ้าง แต่ดูเหมือนคนไทยจะเข้าไปเม้น เม้นนี้ดูเดือดมาก ไม่ผ่านดีแล้ว เหมือนถูกหวยทั้งประเทศ วุ่นวาย ทะลักเข้ามาทั้งสินค้าทั้งคน มีคนกดถูกใจไป สองร้อยสิบเอ็ด ไลค์ มีคนต่อจากคอมเมนต์นี้อีกว่า ไทยควรส่งเสริมให้ประชาชนพึ่งพาตนเองเป็นหลักก่อน ไทยมีทรัพยากรมากมาย ทั้งแรงงานที่มีคุณภาพกลัวอะไร พึ่งพาตัวเองดีที่สุด ก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งตอบว่า ลาวก็เป็นแค่ทางผ่าน ก็เท่านั้น จุดประสงค์หลักผลประโยชน์มากกว่าคือเชื่อมมาที่ไทยต่างหาก เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจแบบก้าวกระโดด ตัวเองเป็นแค่จุดพักรถ จะกระโดดมาเสนอแนะ เม้นต่อมาบอกว่า ชอบแนวคิดที่ไม่ต้องผ่านไทย จีนไปไหนที่นั่นพังพินาศ เชิญคบหาสมาคมกันตามสบาย ลาว เขมรจีน สงสารสิงคโปร์ หรือว่าเป็นแผนแก้แค้นสิงคโปร์ ที่จะขับลาวและเขมรออกจากอาเซียน เม้นนี้รับไป สี่สิบแปด ไลค์ เม้นต่อมาบอกว่าเป็นแนวคิดที่ดีมาก ฉลาดผ่องใส ไม่ต้องผ่านไทย สินค้าจีนและทุนสีเทาต่างๆ จะได้ไม่ต้องมาครอบงำทั้งค้าไทย และทำให้ไทยไม่ต้องเป็นเมืองขึ้นทางเศรษฐกิจของจีน สาธุ ขอให้เป็นจริงเหอะ ไทยจะได้ไม่ต้องขาดดุลการค้ากับจีน ไม่มีประเทศใดในโลก บอยคอตประเทศไทยได้สำเร็จหรอก เม้นนี้รับไป เก้าสิบสอง ไลค์ เม้นต่อมาถูกใจแอดมาก นี่ขนาดยังไม่เชื่อมนะ สินค้าจีนยังเกลื่อนประเทศ รับไป หนึ่งร้อยสามสิบสาม ไลค์ เม้นต่อมาบอกว่า ขอให้มันทำได้จริงนะ สนับสนุนเลย สินค้าจีน มันจะได้เลยผ่านประเทศไทย ไม่ต้องลงมาที่ไทย ความคิดสุดยอด สมกับเป็นรัฐมนตรีมาก เยี่ยมสุดๆ คนลาวสมควรภูมิใจในตัวเขาคนนี้ โอ้โห ได้ยอดไลค์ไป สามร้อยห้าสิบแปด ไลค์ เม้นต่อมาบอกว่ารถไฟไทยวิ่งในไทยก็พอ ไม่ต้องข้ามไปต่างประเทศดีกว่าไหม จะได้ไม่วุ่นวาย ไทยนี้รักสงบครับ ก็รับไป สามสิบเก้า ไลค์ อีกเม้นหนึ่งบอกว่า สาธุสาธุ ไทยก็ไม่ต้องการให้รถไฟจีนผ่านไทยเหมือนกัน ฝากรัฐบาลลาวไปบอกจีนด้วยนะว่า บ้านข้าไม่ต้องการรถไฟจีน รับไป หนึ่งร้อยยี่สิบหก ไลค์ เม้นต่อมาน่าสนใจ นึกว่าจะตกต่ำเฉพาะค่าเงิน แต่อองอก็ยังตกต่ำกว่า ลาวต้องยืนด้วยขาและหายใจด้วยจมูกของตนเองให้ได้ก่อน สภาพของชาติยังร่อแร่ขนาดนี้ ยังจะฝันเพ้อเจ้อไปสักไกล ใครเขาจะกล้าลงทุนให้กับประเทศที่กำลังง่อนแง่น ใกล้สู่วิกฤต อะไรคือหลักค้ำประกันความมั่นคงทางการเงินของชาติ รับไป สองร้อยยี่สิบหก ไลค์ เม้นต่อมาบอกว่า ไทยไปเรื่อยๆ ไม่ต้องห่วงเลยผู้นำลาว แบบนี้แหละชมเชยชมเชย รับไป เก้าสิบสี่ ไลค์ เม้นต่อมาบอกว่า ขอบคุณไอเดียนี้มากครับ ไม่ต้องให้รถไฟจีนผ่านไทย ไทยก็อยู่ได้สบาย ไม่ต้องคอยแก้ปัญหาคนทะลักเข้าไทย ขอบคุณไอเดียนี้ครับ ฮึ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 เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ รับไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไลค์ เม้นต่อมาบอกว่า เรื่องนอกประเทศคนลาวฉลาดหลักแหลมมาก เรื่องในประเทศไม่เอาไหนเลย คิดดีแล้วก็ทำไปเลย ยิ่งเขมรลาวไม่ต้องวุ่นวายเข้ามาประเทศของเราก็ดี ประเทศไทยของเราอยู่ด้วยตัวเราเองได้ ไม่ต้องมายุ่งกับเรา แรงงานด้วยกลับออกไปให้หมดนะ เรารักประเทศไทยของเรา มีคนกดไป ยี่สิบสี่ ไลค์ เอาพอหอมปากหอมคอนะครับท่านผู้ชม เรื่อง bri One Belt One Road การ เปิดเส้นทางค้าขายของจีนที่มุ่งหวังจะเอาสินค้าของตนเอง ไปจำหน่ายทั่วประเทศทั่วโลก จากประเทศต่างๆ โดยเฉพาะในแถบเอเชีย ก็ต้องยอมรับนะครับว่าจีนเป็นคนที่ผลิตสินค้าได้คุณภาพเริ่มดีแล้ว แล้วก็ราคาถูกมาก ไปที่ไหนก็กระจุยกระจายที่นั่นท่านผู้ชม เพราะว่า ผลิตสินค้าได้ถูกคุมต้นทุนได้ดี ใครๆก็อยากซื้อ ทีนี้พอมาคิดโครงการนี้ไทยเองก็คิดหนักท่านผู้ชมครับ เพราะไทยวิเคราะห์ว่าไทยได้ประโยชน์น้อยจากรถไฟความเร็วสูง ลงทุนสูง มันก็เหมือนลงทุนอำนวยความสะดวกให้กับจีน ขนาดยังไม่มีรถไฟความเร็วสูง ขณะนี้ประเทศไทยก็ขาดดุลให้กับประเทศจีนไปแล้ว เจ็ดแสน กว่าล้านบาท ขาดดุลทางการค้าหมายถึง เราซื้อของเขามากกว่า ที่เขาจะซื้อของเรา ก็ขอบคุณแฟนๆนะครับ ลองคอมเมนต์มาดู มาดูความคิดของ เอฟ ซี ในช่อง ร้อยแปด CHANNEL นะครับ ว่ามีความคิดความเห็นเป็นอย่างไร ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.